พี่เล็กมีราคาหนึ่ง จิ๊บไป search มา นาฬิกาแพงที่สุดในโลก พันล้าน
ก็ถูกนำมาประมูลเอ่อประมูลไปห้าร้อยกว่าล้านอ่ะถ้าให้คิดก็เป็นหลายพันเปอร์เซ็นต์มีนะห้าหกหมื่นบาทอย่างเงี้ย
ขายไปเท่าไรคะ?
เออ ก็แม่งเกือบหกแสนอ่ะ
สิบ เท่าเหรอ หกหมื่น
เออพันเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยทำได้นะ
โอ้โฮ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เข้าเรื่องของนาฬิกากับการลงทุนค่ะ เรื่องของนาฬิกากับการลงทุน เท่าพี่เล็กทำมา ยี่สิบ ปีเนี่ย มันเริ่มมาตั้งนานแล้ว หรือว่ามันเพิ่งจะมาฮิตในการลงทุนเมื่อไม่นานมานี้เองคะ
อืม ถ้าพูดถึงการลงทุนนาฬิกาเนอะที่จริงแล้วมันมันคืออาชีพแหละแล้วผมก็ทำมันในประมาณเจนที่สามนะคือผมทำมา
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปีนี่คือเป็นเจนที่สามนะมันจะมีเจนที่สองเจนที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันใช่แต่เรามาพูดถึงนาฬิกาที่มันบูมจริงๆอ่ะบูมหมายความว่าคนหลายๆวงการเนี่ยแบบเข้ามาเข้ามาซื้อเข้ามาขายกันมากจริงๆก็คือหลังปี
อ๋อ ค่ะ อืม
สองพันสิบเจ็ด นะ
สองพันสิบเจ็ด
เออ
ค่ะ
หลังปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเอ่อนาฬิกาแบรนด์ Rolex นะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่น Cosmograph นะครับเอ่อเป็นของของ Paul Newman ก็เป็นอดีตดาราเก่าฮอลลีวูดนะครับก็ถูกนำมาประมูลเอ่อประมูลไปห้าร้อยกว่าล้านอ่ะตีเป็นเงินตี
อืม ค่ะ ห้าร้อย กว่าล้านบาท
<coughs> เป็นเงินห้าร้อยกว่าล้านบาท
<sighs> นาฬิกาเรือนละห้าร้อย
คือ
กว่าล้านบาท
คือนาฬิการุ่นนั้นอ่ะตอนออกในปีนั้นอ่ะราคาประมาณสักหมื่นหนึ่ง
หมื่นบาท
ประมาณประมาณหมื่นกว่าบาทไม่เกินสองหมื่นบาท
โอ้โฮ
คือในอ่าในยุคนั้นนะครับปีเจ็ดกว่า
ค่ะ
แปดศูนย์ประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคนเห็นว่าการประมูลมันแบบโหมันมันมันหนักหนามากมันขึ้นมาถึงห้าร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
story แข็งแรงมากนาฬิกาเนี่ยขายขายได้ดีราคาดีต้องมี story ที่ดีนาฬิกาคือขาย story นะฮะสิ่งที่สิ่งที่มันชัดมากๆคือว่านาฬิกาถ้าทำมาดีมากแต่
อืม อืม
story เรื่องราวต่างๆแบบที่มาที่ไปเนี่ยมันคือไม่ไม่แน่นเอ่อการขายมันก็มันก็มันก็ไม่ได้
ก็คือฮิตเรื่องของการ
อืม
การ นาฬิกามันจะมีความคล้ายอสังหาอย่างหนึ่งนะ คือความ ลิมิติด ถ้าจิ๊บเปรียบเทียบง่าย ๆ ความ ลิมิติดหมายความว่า
อืม
อสังหาหรือที่ดิน หรืออสังหาเป็นบ้าน เป็นคอนโดเนี่ย มันถูกขายแล้วมันก็ ก็หมดไปใน ใน โลเคชัน นั้น ในตำแหน่งนั้น คือโอเคมันอาจจะสร้างตึกขึ้นมาใหม่
อืม
นาฬิกาก็ถูกผลิตออกมาใหม่เหมือนกัน แต่รุ่นนั้นแบบนั้นยิ่ง
<coughs>
Limited Edition ยิ่งราคาเพิ่มสูงขึ้นนะคะ นี่คือความ ความกลไกของราคาของ ของ ของราคาอสังหากับราคานาฬิกา คืออสังหาเนี่ย
ใช่
สมมุติว่าด้วย ด้วยตัวเลือกมันก็ยังมีเยอะเนาะ สมมุติเราอยากได้คอนโดนี้ แล้วถามว่ามันมีขายไหม มีขาย แต่ส่วนใหญ่ที่ซื้อหรือไม่ซื้อบางทีไม่ได้ติดที่ของนะ ติดที่ราคา ว่า เฮ้ย ราคาอาจจะไม่ได้พอใจในสิ่งที่เราอยากจะจ่าย
อืม
หรือว่าบางครั้งเราอยากได้บ้านแปลงนี้มันถูกขายไปแล้ว แล้วเราอยากได้แปลงเนี้ย ถ้าเขาไม่ขายเราก็ไม่สามารถซื้อได้เหมือนกัน ก็จะมีกรณีแบบนี้ ทีนี้คำว่าหาซื้อไม่ได้ เพราะ หนึ่ง คือ อันนี้จิ๊บมีความสงสัยนิดหนึ่ง ในเมื่อ ในเมื่อนาฬิกา อันนี้คิด คิดเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อนาฬิกามันก็น่าจะผลิตออกมาได้ มันไม่ได้ limited เท่าที่ดินอสังหาที่มันแบบ ที่ดินมันงอกออกมาใหม่ไม่ได้ นาฬิกามันก็ผลิตออกมาได้นี่ ทำไม Rolex รุ่นนี้อะ ในเมื่อคนนิยมจังเลยรุ่น Pepsi รุ่นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่ออกมาเยอะ ๆ ล่ะ มันจะได้แบบว่าขายได้กำไร อันนี้คือความคิดของ ของคนที่ไม่ได้เล่นนาฬิกา
อืมอืม
แต่จริง ๆ แล้วที่มันหายากเนี่ย มันหายากเพราะอะไรคะ?
ก็การจำนวนการผลิตต่อปีของเขาโดน limit อยู่แล้วเนื่องจากว่าการประกอบนาฬิกาเนี่ยคือใช้คนประกอบนะมันก็คือเป็น handicraft นะใช่
อื ม
แต่ว่า
อืม
นาฬิกา Casio G-Shock ไงเห็นปะมันใช้เครื่องจักรไง เขาทำเพื่อมาเป็นของใช้ใช่เขาทำแบบโอ้โหยี่สิบสี่สีเป็นร้อยสีเป็น
อาก็ออกมาได้ตลอด อืม
limited นู่นนั่นนี่ไป collab อะไรเงี้ยคือเขาทำได้หมด
แสดงว่าความ
ใช่
ความ Luxury ของ ของนาฬิกา หรือความ ความ ความ limited ของมันในการที่ทำให้ราคาสูง เพราะเรื่องของการผลิต การผลิตที่มาจากคน การผลิตที่ไม่สามารถที่จะใช้หุ่นยนต์ หรือเครื่องจักรในการทดแทนได้เนี่ยแหละ มันทำให้นาฬิกามันมีคุณค่าแล้วก็ value มาก ๆ อสังหาก็เหมือนกัน ก็คือจะมีเรื่องของแบบคอนโด Luxury คอนโดที่น่าลงทุนของอสังหา
อืม
คืออยู่ในทำเลที่ดีนะ Developer ผู้พัฒนาเป็นผู้พัฒนาที่มีคุณภาพนะคะ วัสดุอุปกรณ์ภายในห้องมีมาตรฐาน Facility ส่วนกลางดี แล้วถ้าจะลงทุนต้องปล่อยเช่าได้นะ ระหว่างถือครอง ระหว่างเป็นเจ้าของอสังหาเนี่ย ผลตอบแทนในการลงทุนอสังหาคือการปล่อยเช่า แล้วก็ได้ในเรื่องของ Return on Investment ต่อปีเป็นเปอร์เซ็นต์ สมมุติ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแฮปปี แล้วตอนขายต่อการลงทุนอสังหาคือ Capital Gain หรือเงินที่ได้เป็นส่วนต่างจากราคาที่ซื้อมากับราคาที่ปล่อยต่อ สมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้า ปี อะไรประมาณนั้น นี่คือการลงทุนอสังหา แต่สำหรับนาฬิกาค่ะ เวลาจะเลือกสมมุติว่าตอนเนี้ย โอ้โฮ มันมีหลายแบรนด์มากเลยอะ มี Rolex มี Patek มีนู่นนี่นั่นเยอะมากในการลงทุน ทีนี้หลักเกณฑ์ในการเลือกนาฬิกาที่เพื่อลงทุนอะ สมมุติจิ๊บเป็นมือใหม่ พี่เล็กแบบ อะ หนูมีเงิน หนึ่งล้าน บาท อยากลงทุนนาฬิกา ต้องดูอะไรบ้าง?
ต้องดูตัวเองก่อน
ต้องดูตัวเองก่อน
ถ้าถ้า
<laughs>
จริงต้องดูตัวเองก่อนว่าคือนาฬิกามันมันเป็นชั้นเชิงครับสิ่งที่ไม่เหมือนกับอสังหาเนี่ยอสังหาเนี่ยสมมุติว่าพูดถึงคอนโดนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาคนจะซื้อคอนโดเนี่ยคนก็จะ search ว่าไม่รู้ว่าต่อตารางเมตรเท่าไหร่อยู่ใน location นี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่านาฬิกาก็ทำแบบนั้นได้นะแต่ที่จริงแล้วนาฬิกาเป็นเรื่องของของมันมีความคุณสามารถซื้อในราคาที่ถูกได้โดยที่คนอื่นไม่รู้ไง
อืม อา
แต่คอนโดอ่ะมันมันยากอ่ะ
มันก็เป็นราคาตลาด
คือมันมีราคาที่มาตรฐานไงเพราะนั้นนาฬิกามันเป็นชั้นเชิงนะครับ
อืม
มัน
อืม
มันสามารถทำกำไรได้มากต่อมากได้ อันนี้มันเป็นอะไรที่ที่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ตรงไปตรงมาคือว่า
อุ๊ยจิ๊บชอบคำนี้มากเลยอะ ชอบ ชอบคำที่พี่เล็กพูดมากเลยว่า
ตรง
อะไรนะ มากต่อมากใช่ไหม?
มากต่อมาก
มากต่อมาก
มากต่อมากหมายความว่า ซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่านั้น หน้าที่ของคนขายคือถ่างแกปให้กว้าง ซื้อให้ถูกที่สุดขายได้แพงที่สุดแบบนี้เนาะอันนั้นคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
กูกูกูเป็นพ่อค้าเต็มตัวกูหวดทุกหวดทุกดอกเพราะขายได้อยู่แล้ว เพราะในท้องอย่างนี้ไม่อย่างนั้นก็ไม่นะอันเนี้ยเขาเรียกว่าตรงไปตรงมา
เออ
แต่มันมีแบบว่ายิ่งกว่าตรงไปตรงมาคือการแลกเปลี่ยนได้
อ
เออื
ม เออ อันนี้จริง
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูนะ
จริง
ไม่รู้ว่าสังหาทำแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่นาฬิกาทำแบบนี้นะ ก็มีเงินอยู่กองหนึ่งล้านหนึ่งเอาไปซื้อนาฬิกาสิบเรือนเพื่อมาเป็นคนขาย บอกว่าเป็นคนขาย แล้วก็ไอ้สิบกองเนี่ย
ค่ะ
ก็แลกออกไปเป็น มันสามารถสิบตัวมันสามารถกลายเป็นร้อยตัวได้
อืม
เออ
คิดภาพออก แล้วจริง ๆ มันมี มันมี เขาเรียกว่า อันนี้ถ้าเทียบกับ ขอ ขอย้อนกลับไปเทียบอสังหาอีกนิดหนึ่ง คือมันมีความมีเสน่ห์อย่างนี้นิดหนึ่งนะว่า สมมุติอสังหา อะ ล้านกว่าบาท สมมุติจิ๊บมี ถามว่า ล้านห้า มีไหมอสังหาที่ ที่ขายราคาประมาณนี้แล้วปล่อยเช่าลงทุนก็มี อะ ล้านห้า มีเงิน ล้านห้า ไปซื้ออสังหา ปล่อยเช่าได้ประมาณ หกพันเจ็ดพัน บาทต่อเดือน แล้วก็เก็บกิน หกพันเจ็ดพัน บาท แล้วก็ช่วงที่แบบ เฮ้ย ห้า ปีผ่านไปราคาขึ้นขายต่ออาจจะได้ ล้านเจ็ด ล้านแปด ก็เป็นกำไรไป แต่พอมาดูนาฬิกาเสน่ห์ เสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาคือสมมุตินะคะ มี ล้านห้า ก็จริง แต่จิ๊บอาจจะไม่ต้องซื้อ ล้านห้า เป็นเรือนแพงก็ได้ ซื้อเป็นเรือนแบบ สองแสน สามแสน หรือแสนกว่าบาทก็ได้ แล้วสภาพคล่องมันดีกว่าเยอะมาก คือพี่เล็กจิ๊บกว่าจะขายอสังหาที่หนึ่งได้ มันไม่ใช่แบบประกาศวันนี้แล้วขายวันนี้ได้อะ ส่วนใหญ่มันยากมาก ๆ ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น แต่ถ้าเป็นนาฬิกาพี่เล็กเคยแบบ โอ้โฮ รับเพิ่งซื้อมาแล้วปล่อยต่อ อย่างเงี้ย แล้วทำกำไรได้ภายใน หนึ่ง วัน อย่างเงี้ย เคยไหมคะ? ต้องเคยอยู่แล้วสิ
อุ้ย มันเป็นอาชีพคนทำนาฬิกา มันเป็นแบบนี้
โอ้โฮ กำไรรายวัน
เป็นแบบนี้ ใช้คำว่าถูกหวยทุกวัน
โอ้
สมัยก่อนนะ
ทีนี้คำถามนี้อยากรู้มาก พี่เล็กเคยขายนาฬิกาแพงที่สุดกี่บาทคะ?
เกือบสิบ
อื้อฮือ
แค่เกือบสิบแค่แค่เกือบนะแค่เกือบ
เป็นรุ่นอะไรคะเป็น เป็นรุ่น รุ่น เป็น เป็นยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร
ก็ Patek Philippe Complicate
Patek Philippe
เป็นตัวท็อปปีหนึ่งทำสิบสองตัว
เป็น ลิมิติด ประมาณนั้นเลย แล้วกำไรถ้าคิดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะสุดในการขายนาฬิกากี่เปอร์เซ็นต์คะ?
ถ้าให้คิดก็ เป็นหลายพันเปอร์เซ็นต์มีนะเหมือนซื้อ
หลายพันเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมีมันเป็นไปได้ไง
เช่นเช่น
จริง
เช่น เช่น ซื้อมากี่บาท ขายไปกี่บาท?
ก็ซื้อนาฬิกาซื้อนาฬิกาวินเทจตัวหนึ่ง
กดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ
ตอนนั้นเคยซื้อ Rolex Submarine เอ้ยซื้อ Rolex Explorer เข็มส้มตัวหนึ่งห้าหกหมื่นบาทอย่างเงี้ย
ห้าหกหมื่น บาท สมมุติตีไป หกหมื่น บาท ขายไปเท่าไรคะ?
เออ ก็แม่งเกือบหกแสนอะกี่เปอร์เซ็นต์อะ
หกหมื่น ขายเป็น หกแสน อะ สิบ เท่าเหรอ หกหมื่น
เออพันเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยทำได้นะ
โอ้โฮ ภายในกี่กี่
ถ้าคุณเล่น
นานเท่าไรคะ?
ไม่ไม่นานไม่นานไม่ไอไอพวกไอพวกตัวจี๊ดจี๊ดพวกเนี้ยมันจะแป๊บเดียว
พี่เล็กมีราคาหนึ่ง จิ๊บไปเซิร์ชมา นาฬิกาแพงที่สุดในโลก นี่
อืม
พันล้าน
อืม
พี่เล็ก คือแบบเราเคยเห็นที่ดิน พันล้าน โอเค เราเก็ต เราเก็ตว่าโอเค
อืม
ที่ดินในทองหล่อ สีลม สาทร อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีที่ดิน พันล้าน นาฬิกาเรือนนี้ประมูลมูลค่า
อืม
พันล้าน มันคือนาฬิกาอะไรคะอันนี้?
ก็มันคือประวัติศาสตร์ของเขาอะฮะเราเราต้องพูดถึงนาฬิกามันก็มีอะไรที่คู่ควรด้วยนะฮะ
ค่ะ
เออคนที่คู่ควรกับนาฬิกาแบบเนี้ยก็เป็นเป็นคนแบบไหนล่ะเออเราก็คือดูได้เสพได้แต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
มันก็คงยากอะนะอย่างเราก็เล่นระดับแบบหลักสิบก็ถือว่าเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ
ถ้าหลักร้อยหลัก
อืม
หลักร้อยหลักพันพวกเนี้ยอย่างที่บอกไงมันก็คือไปอยู่ในตลาดประมูลนะฮะ
สรุปเนาะ การลงทุนนาฬิกาเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่มัน จิ๊บว่ามันมีความแฮปปีเรื่องของการได้เป็นเจ้าของเนี่ยนะ จิ๊บว่า คือมันได้ใส่ คือโอเคเราจะ จะบอกว่า เฮ้ย วัตถุนิยง วัตถุนิยม หรืออะไรก็แล้วแต่ จิ๊บว่ามัน มัน มันก็ไม่ได้ใช่เสมอไป มันคือความสุขทาง เหมือนเราได้แต่งตัว หรือเราได้แบบได้ของที่เราชอบมาอยู่กับตัวเท่านั้นเองเนาะ ไม่ได้มองว่าถ้าเราไม่ได้ไปแบบ โอ้โฮ ต้องไปยืมเงินมาซื้อ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดเรามีเงินแล้วเราอยากซื้อ แล้วมันก็เป็นการลงทุน อันเนี้ยจิ๊บถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ที่น่าสนใจนะคะพี่เล็ก
สนใจซื้อและลงทุนอสังหากับราคาและโปรโมชั่นที่ดีที่สุดกับอสังหาเรื่องจิ๊บๆ ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยค่ะ